สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาล่องเรือวีว่าลังกาครูซ
ที่ท่าเรือเทอร์มินอลพระราม 3 นะคะ เราก็เข้าประตูที่ 1 นะ
เข้ามาในห้างแล้วนะคะ เราก็จะเดินตามป้ายเรือเข้ามาเรื่อยๆได้เลยนะคะ อยู่ที่ชั้น G ค่ะ
จุด Check In ของวีว่าลังกานะ จะอยู่ข้างบันไดเลื่อนชั้น G นั่นเอง แค่แจ้งชื่อ แล้วก็แสดง voucher นะคะ เราก็จะได้เป็นตั๋วแบบนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ สามารถติดกับเสื้อก่อนขึ้นเรือได้เลยนะ
หลังจากที่เรา Check In เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินตรงมาจากจุด Check In แล้วก็ออกที่ประตู 4 ได้เลยนะคะ เพื่อออกไปที่ท่าเรือที่ 2 นะคะสำหรับเรือวีว่าลังกาครูซเราจะ Check In ช่วงประมาณ 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่ม แล้วเรือก็จะมาเทียบท่ารับตอน 1 ทุ่ม 15 จนถึง 4 ทุ่ม 15 ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เรือวีว่าลังกาครูซแล้วนะคะ เรือลำใหญ่ 3 ชั้นนะ อันนี้คือชั้น 2 จะเป็นห้องแอร์บอกเลยว่าเย็นมากๆนะ อันนี้จะเป็นโซนหัวเรือนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น 3 นะคะ เราก็ขึ้นมาได้เลย แล้วก็โซนตรงนี้จะเป็นดาดฟ้าแถวริมนั่นเองนะคะ สามารถ request กับทางชิลไปไหนได้เลยนะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ท่าเรือเอเชียทีคเป็นจุดที่2เนาะที่เรือจะแล่นมานะคะ ใครที่จองท่าเรือเอเชียทีคนะคะ สามารถขึ้นรอบนี้ได้เลยนะ ร้านอาหารก็จะมีกุ้งนึ่งนะคะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ อันนี้นะคะจะเป็นแซลมอนซาชิมิแล้วก็ปลาซาบะนะคะ อันนี้ก็คือจะแลกกันสดๆเลย สามารถเติมได้ตลอดนะคะ ต่อไปจะเป็นซูชิหน้าต่างๆ ต้มยำกุ้งเขาใช้กุ้งแม่น้ำนะ ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเท่านั้นเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นซุปไข่ข้นนะทุกคนบอกเลยว่าทีเด็ดเหมือนกันนะ ข้าวผัดนะปลาหมึกผัดผงกะหรี่ อันนี้นะคะจะเป็นผัดไทยกุ้งนะมัสมั่นไก่นะกะหล่ำปีผัดซีอิ๊วนะ และอีกอันนึงก็คือจะเป็นพาสต้านั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นโซนสลัดนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเติมได้ไม่อั้นเหมือนกัน มียำด้วยนะ ส้มตำไทย แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกลงเรือนะ โอ้โห แค่เห็นสีก็บอกเลยรู้เลยว่าจัดจ้านแน่นอนนะคะ เมนูของหวานกันบ้างนะ จะมีพานาคอตต้าครีมบูเล่เค้กนานาชนิด ขนมไทยหลากหลายชนิด ใครสนใจอยากมาแบบนี้ทักข้อความมาได้เลย ชิลไปไหนรับจองทุกเรื่องเที่ยว